You are hearing what we share on Soundmary Book T U สวัสดีค่ะนักอ่านนักฟังทุกท่าน พบกับ Soundmary Book T U กับหัวข้อในเดือนมิถุนายน Out and Proud ใน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นี้ ขอเสนอหนังสือนิยาย ที่ดัดแปลงมาจากบทกวีอันเลื่องชื่อ มหากาพย์อีเลียด โดยโฮเมอร์ ที่เล่าถึงสงครามทรอย ที่ทำให้เกิดเทพและวีรบุรุษมากมาย แต่ในวันนี้นะคะ เราจะไม่ได้โฟกัสที่ความเก่งกาจด้านการต่อสู้ คุณงามความดีในการเสียสละช่วยชีวิตประชาชน หรือแม้แต่สงครามแย่งชิงทางการเมือง แต่เราจะมาพูดถึงความรักของวีรบุรุษกันค่ะ หนังสือเรื่องนี้มีชื่อว่า บทเพลงของอาคิลิส เขียนโดยคุณแมเดลีน มิลเลอร์ แปลไทยโดยคุณธิดารัตน์เจริญชัยชนะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเล่าถึงเรื่องราวการเติบโตของอาคิลิส และสงครามกรุงทรอยค่ะ ผ่านมุมมองของพาโทคัส ผู้เป็นดวงใจของอาคิลิส เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ถูกรับเลี้ยงโดยกษัตริย์พีเรียส บิดาของอาคิลิสที่ชื่นชอบรับเลี้ยงเด็กหนุ่ม เพื่อนำมาฝึกไว้เป็นทหารในกองทัพค่ะ พาโทคัสก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกรับเลี้ยงมาค่ะ เขาโดนเนรเทศมาจากบ้านเกิดเมืองนอน ด้วยสาเหตุฆ่าคนตาย เมื่อเดินทางมาถึงเมืองฟาไทยา เขาก็ได้พบกับอาคิลิสที่ปราสาท อาคิลิสก็ไม่ได้แยแสเขาเท่าไหร่ในการพบกันครั้งแรกนะคะ แต่พาโทคัสกลับรู้สึกหลงใหลในความงามของอาคิลิสตั้งแต่แรกพบ และเฝ้ารอช่วงเวลาที่จะได้พบกับเขาค่ะ พาโทคัสต้องอาศัยอยู่ร่วมกับเด็กชายอีกหลายคนในห้องเดียวกัน เตียงนอนก็ถูกแบ่งไว้เป็นส่วนๆ ในระหว่างวันก็ต้องฝึกฝนการต่อสู้อย่างหนัก และเมื่อมีเสียงระฆังดังขึ้น ก็หมายถึงเวลากินข้าวค่ะ ในช่วงเวลากินข้าวนี้ล่ะค่ะ เป็นเวลาเดียวที่พาโทคัสได้พบกับอาคิลิส เขาก็ได้แต่แอบมองดูอีกฝ่ายอยู่ห่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่งที่พวกเขาพบกันสองต่อสอง และได้ทำความรู้จักกัน จากนั้นมาอาคิลิสก็เริ่มให้ความสนใจกับพาโทคัสค่ะ ก่อนจะไปต่อนะคะ บรรณารักษ์ขอทบทวนตำนานในส่วนของอาคิลิสก่อน เผื่อใครที่ยังไม่รู้ หรือว่าไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกับที่คิดหรือเปล่านะ อะคิลิสนั้นเกิดจากบิดาผู้ที่เรียกว่าเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าทวยเทพ และนางพรายน้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องความงามเลยล่ะค่ะ และมาพร้อมกับคำทำนายว่า หากนางมีบุตรกับผู้ใด บุตรของนางจะยิ่งใหญ่กว่าบิดาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วซูสนะคะ ที่เป็นเทพสูงสุดในโอลิมปัส ก็ชอบนางพรายน้ำตนนี้ค่ะ แต่พอเจอคำทำนายเข้าไป ก็ต้องกลับถอยหนี เพราะเดี๋ยวกรรมจะย้อนกลับมาหาตัวเอง จึงทำทียกนางพรายน้ำนี้ให้กับพีเรียสค่ะ พีเรียสได้รับคำสั่งให้ขืนใจนางพรายน้ำ จึงทำให้นางพรายน้ำได้ให้กำเนิดบุตรชายนั่นเองล่ะค่ะ อะคิลิสเติบโตมากับความเพรียบพร้อมและความกดดัน จากคำทำนายว่าเขาจะกลายเป็นวีรบุรุษ แต่ก็จะตายตั้งแต่ยังหนุ่มด้วยน้ำมือของชายที่ชื่อว่าเฮกเตอร์ นางพรายน้ำด้วยความที่กลัวคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆ จึงได้นำตัวอะคิลิสไปจุ่มในแม่น้ำที่ไหลผ่านนรกค่ะ เพื่อทำให้อะคิลิสแข็งแกร่งจนไม่มีอาวุธใดทำร้ายเขาได้ แต่ตอนที่นางจุ่มนั้นล่ะค่ะ นางลืมนึกถึงส่วนเท้าที่นางจับไว้ค่ะ ส่วนที่ไม่ได้โดนน้ำจึงกลายเป็นจุดอ่อนของอาคิลิสไปนั่นเองค่ะ กลับมาต่อในนิยายนะคะ ด้วยความที่ต้องเพียบพร้อมอยู่ตลอดเวลา ทำให้อะคิลิสไม่เคยได้เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะ แต่พอเขาเริ่มสนิทกับพาโทคัส อะคิลิสจึงได้เผยความซุกซนที่ซ่อนอยู่ค่ะ พวกเขาใช้เวลาเล่นด้วยกันบ่อยครั้ง จนอะคิลิสเริ่มแสดงออกถึงความสนใจในตัวพาโทคัส เขาได้เลือกให้พาโทคัสเป็นเทอราพอนหรือเพื่อนคู่เคียงของเขาเลยล่ะค่ะ อย่างไรก็ตาม นั่นได้สร้างความแปลกใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก เพราะพาโทคัสเป็นคนที่อ่อนแอที่สุด ต่อสู้ก็ห่วยที่สุดในบรรดาเด็กหนุ่มคนอื่นๆค่ะ ทั้งสองเริ่มผูกพันกัน และเกิดความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าเป็นความรักค่ะ แต่เป็นความรักที่ไม่สามารถครอบครองไว้แต่เพียงผู้เดียวได้ เวลาแห่งความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นานค่ะ เมื่อสงครามทรอยเริ่มขึ้น อาคิลิสและพาโทคัสก็ได้เดินทางไปพร้อมกับกลุ่มของโอดิเซียส ใช่ค่ะ โอดิเซียส ที่คิดเรื่องกลม้าไม้ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่จบสงครามกรุงทรอยในตอนสุดท้ายค่ะ อันนี้บรรณารักษ์ไม่ได้จะ spoil นะคะ แต่ถ้าตามตำนานจริงๆ ก็ต้องขอเตือนก่อนว่า จุดจบของอะคิลิสคือความตายในสงครามกรุงทรอยค่ะ และไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนแปลงความจริงนั้นได้ค่ะ เพียงแต่ในหนังสือเรื่องนี้นะคะ ได้เล่าผ่านความตายของอะคิลิสไปอีกแบบ ด้วยความที่ตัวดำเนินเรื่องคือพาโทคัสค่ะ จิตของเขายังคงเรียกหาอะคิลิสอยู่ล่ำไป แม้ว่าตัวจะตายไปแล้วก็ตามค่ะ สำหรับบรรณารักษ์นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นอะไรที่น่ารักดีค่ะ มีโมเมนต์โรแมนติกอยู่เยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีหลายตอนที่เราชอบเวลาที่พวกเขาสนทนากันค่ะ บทที่ชอบที่สุดก็อย่างที่ยกมาพูดในตอนเปิดคลิปเลยค่ะ อะคิลิสถามพาโทคัสว่า ให้ลองบอกชื่อวีรบุรุษที่มีความสุขมาสักหนึ่งคน พาโทคัสก็พยายามนึกนึก เฮอร์คิลิสก็เกือบจะมีความรักที่ดี แต่สุดท้ายก็พังเพราะเมียคนที่สอง ซึ่งเขาก็ตอบไม่ได้ค่ะ อะคิลิสก็เลยได้บอกกับพาโทคัสไปว่า เขาจะเป็นคนแรกเอง เป็นวีรบุรุษที่มีความสุข ได้อยู่เคียงคู่กับดวงใจของเขา นั่นก็คือพาโทคัสค่ะ เหมือนเป็นการให้คำสัญญาที่ดูเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ถ้าได้อ่านถึงตอนจบก็จะพอเก็ตเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าการได้ติดตามความสัมพันธ์ของพาโทคัสและอะคิลิส เป็นเรื่องที่ทำให้หัวใจเราเต้นตุบๆไปด้วยเลยล่ะค่ะ ถึงใจจะฝ่อบางทีที่นึกขึ้นได้ว่ายังไงอะคิลิสก็ต้องตายในตอนจบ แต่มันก็อดใจไม่ได้นะคะ ที่จะเอาใจไปช่วยกับการต่อสู้กับชะตากรรมเพื่อความรัก ที่สุดแล้วความรักมีเพียงอำนาจเหนือความตายหรือไม่ ต้องมาติดตามอ่านในเล่มค่ะ สำหรับบทเพลงอะคิลิส เขียนโดย Madeline Miller มีจำนวนหน้า สามร้อยหกสิบห้า หน้า มีให้บริการอยู่ที่หอสมุดปรีดีที่ท่าพระจันทร์ และหอสมุดป่วยที่รังสิตค่ะ โดยสามารถใช้บริการ Book Delivery เพื่อขอยืมข้ามวิทยาเขตได้ค่ะ โดยคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้ Soundmary Book TU ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ